ที่ออกมาแล้วก็การนำเสนอคือถ้าเขาอยากเกริ่นถึงจริงๆนะน้าค่อมผมว่าทำแบบ Indiana Jones ภาค 4 ก็ได้ เหมือนที่ตอนที่อินเดียนาอินดี้เนี่ยกล่าวถึงพ่อตัวเองแล้วก็หยิบรูปมาดูเพื่อคารวะดึงน้ำตา ดึงความหลังอะไรพวกนี้ มันดูจริงใจแล้วก็ดูดีกว่าเยอะเลยล่ะครับ อาจจะด้วยคุณภาพการนำเสนอที่เห็นแล้วเหวอก็เป็นไปได้ครับ คือถ้าทำเนียนกว่านี้ผมอาจจะยังพอดูอยู่ได้นะ ถึงแม้ว่าจะ cringe กระอักกระอ่วนไปก็ตามเถอะ พอมาดูแล้วนะครับผมก็พลางนึกถึงตัวเองนะว่าโชคดีแล้วนะที่หลังผมเรียนจบมาเนี่ยเราไม่ได้พยายามยัดตัวเองนะเข้าไปอยู่ใน position ในวงการภาพยนตร์ไทย มันคงจะอึดอัดน่าดูเลยแหละ มันยังเป็นอะไรแบบเดิมๆอยู่เลย ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นั่นเอง ในสายตาผมนะ คือผู้กำกับหน้าเก่าเนี่ยก็ยังมีเครดิต มีความสามารถในการขาย ให้ได้ทำภาพยนตร์ออกมาสู่สังคมโลกกว้างอย่างเหมือนเดิม นานๆทีเนี่ยถึงจะมีผู้กำกับหน้าใหม่ๆ วัยรุ่น gen ใหม่ๆนะครับผุดขึ้นมาในสังคมไทย แต่ก็ต้องว่ายทวนกระแสนะครับ หรือทำตัวแตกต่างอย่างเลี่ยงไม่ได้ เอาเป็น